โอ้มีเยอะมากครับผมอ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก ผมสอบได้ที่1ครั้งแรกก็เพราะว่าอ่านหนังสือการ์ตูนจริงๆมันเริ่มจากการ์ตูนก็ได้นะครับเพราะว่าปิดเทอมเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะสมัยก่อนมันไม่ได้มีเกมไม่ได้มีอะไรให้เล่นเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราก็อ่านหนังสือครับเราไปเจอการ์ตูนของญาติที่บ้านแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันสนุกมากเราก็ยืมเขามาอ่านโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนาะ3 เดือนผ่านไปผมก็กลายเป็นคนที่อ่านภาษาไทยได้เก่งขึ้นเยอะมากเลยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับคำชมอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีนั้นเทอมแรกเลยที่ผมกลับมาจากการที่แบบว่าหมกตัวกับหนังสือการ์ตูนนะผมก็กลายเป็นคนที่เรียนได้อันดับหนึ่งสิ่งที่ตามมามันก็คือทำให้ได้เป็นหัวหน้าห้องได้รับโอกาสหลายๆอย่างมันก็ฝึกฝนให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่รู้จักว่าความสำคัญของการพัฒนาตัวเองนะครับดังนั้นถามว่าหนังสือมีผลไหมก็มีมากๆครับไม่งั้นคงไม่เป็นนักเขียนคงไม่มาทำสำนักพิมพ์นะครับ ผมทำ2อย่างครับเวลาเราจะปลูกฝังให้เด็กรักการอ่านเนี่ยเราก็ต้องอ่านให้เขาเห็นซึ่งผมก็ทำตลอดนะแต่ว่าเราก็คงไม่ได้คาดหวังว่าให้เขาจะต้องรักการอ่านเหมือนเราผมคิดว่าอันนั้นจะเป็นวิธีการเลี้ยงลูกที่อาจจะไม่ใช่ถูกเท่าไหร่เด็กเขาสามารถจะเรียนรู้ได้หลายแบบจากการลงมือทำก็ได้ครับจากการ ดูคลิปวิดีโอก็ได้หรือจากการไป ทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่นก็ได้เนาะหนังสือเป็นหนึ่งช่องทางแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าหนังสือมันมีคุณค่าในแบบของมันอยู่มันทำให้มีสมาธิมากขึ้นฝึกวินัยความเขาเรียกอะไรความสม่ำเสมอเนาะการจะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งมันไม่ใช่แบบว่า10นาทีเสร็จมันคือ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงที่คุณจะต้องลงแรงกับมันถูกต้องไหมดังนั้นเนี่ย เป็นแบบอย่างให้เขาดูก่อนเลยครับก็คือถ้าคุณอ่านให้เขาเห็นแล้วเดี๋ยวเขาเห็นว่าคุณอ่านเขาก็จะอ่านตามคุณเนาะอย่างที่2เลยก็คืออันนี้เล่าเรื่องของความเป็นชาติญี่ปุ่นแล้วกันญี่ปุ่นจะอ่านหนังสือให้เด็กฟังก่อนนอนทุกคืนครับโดยเฉพาะช่วงแบบประมาณสัก3ขวบถึง8ขวบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้วิธีเดียวกันเนาะผมก็จะไปซื้อหนังสือนิยายที่มันสนุกสนุกวรรณกรรมสนุกสนุกมาพอเราเริ่มอ่านให้เขาฟังมันกลายเป็นว่าเรามีกิจกรรมเรามีเวลาคุณภาพกับเขาหลังๆเขาก็จะป๊าป๊าอ่านหนังสือป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นถ้าคุณอ่านให้เขาฟังคุณอ่านให้เขาเห็นเนี่ยเดี๋ยวเด็กเขาก็จะเริ่มเรียนรู้เองอย่างทุกวันนี้ลูกสาวผมก็เริ่มหาหนังสืออ่านเองเริ่มไปเสาะหาว่ามีการ์ตูนอะไรที่มันสนุกสำหรับวัยของเขาซึ่ง ผมก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้เด็กเขาก็จะรักการอ่านไปเองในแบบของเขานะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่ผมภูมิใจมากๆเลยครับเพราะว่ามันถูกเขียนขึ้นมาโดยเป้าประสงค์เดียวเลยก็คืออยากให้คนไทยมีเงินใช้ตลอดชีวิตครับหลักๆแล้วเนี่ยจริงๆผมมีโอกาสได้ไปเจอคนในงานบรรยายเยอะมากเลยครับปีหนึ่งผมเจอหลักพันเนาะซึ่งผมประหลาดใจมากเลยเวลาผมถามว่าเคยวางแผนเกษียณไหมเนี่ย 70% บอกว่าไม่เคยวางแผนเกษียณนะครับแล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือ 64% ของคนไทยตอนนี้ตามสถิติเขาเรียกว่าตัวเลขสถิติของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยบอกว่า 64% ของคนไทยเกษียณไม่ได้ครับซึ่งมันอันตรายมากถูกไหมครับดังนั้นคุณก็ต้องมีความรู้ทางด้านการเงินที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเก็บเงินระหว่างที่คุณทำงานครับเอาไว้เปลี่ยนเป็นสินทรัพย์หรือว่าหาวิธีทำให้ตัวเองมีเงินใช้หลังเกษียณได้ซึ่งเล่มนี้มันจะตอบทุกอย่างเลยครับว่าทำยังไงแล้วมีทางเลือกอะไรบ้างนะฮะ